สวัสดีครับวันนี้มาดูหลวงปู่ทวดนะเป็นเหรียญกระโดดบาตรนะครับ แบบนี้นะเป็นบล็อกธรรมดานะครับถ้าบล็อกนิยมเนี่ย มุมทางซ้ายมือเรานะจะมีขีดลงมานะครับแบบนั้นเป็นบล็อกนิยมนะครับนี่เป็นบล็อกธรรมดานะครับ มีให้ชมสองสภาพนะครับทางขวานี่จะสวยกว่านะครับนะได้ราคากว่า ผิวดีนะครับผิวดีกว่า นะครับเห็นไหม นะ ก็เล่นหากันอยู่สัก 4,000 5,000 บวกลบนะครับนะแล้วแต่สภาพนะครับสำหรับบล็อกธรรมดานะ ดูขอบตัดนะครับทางขวามือเราเนี่ยจะ ตัดฉีกครึ่งนะครับแบบนี้นะ โดยประมาณนะครับประมาณนี้นะ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างเนี่ยจะมีเหมือนมีเข็มตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม ปลายเล็บผมเนี่ยนะครับ นะครับ ต่อไปทางซ้ายมือเรานะครับ เดี๋ยวมีให้ชมสองแบบเลยนะ แบบทางขวาเนี่ยจะเป็น ตัวตัดที่ยังคมอยู่นะครับก็เลยตัดฉีกแทบจะตัดลงไปคมเลยนะส่วนทางซ้ายเนี่ยจะฉีกครึ่งแล้วนะครับ ตัวตัดเริ่มไม่คมนะ ตรงนี้มันจะเหมือนมีสองเส้นนะครับเห็นไหม นะครับ กำลังกดไฟลงนิดนึงนะ เห็นไหม ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะ เหรียญเนี่ยก็จะมีกระแสวิ่งนะครับ นะข้างๆนะครับซ้ายขวานะครับ ความคมชัดนะครับด้านหลัง นะครับแบบนี้ ให้ดูทั้งสององค์นะ จะมีกระแสวิ่งนะครับ สาดออกมาด้านข้างนะ ครับใครมียินดีรับเช่านะครับ 4,000 บวกลบแล้วกันนะครับ สำหรับถ้าบล็อกนิยมก็กระโดดขึ้นไปนะครับ 5,000 6,000 7,000 ว่ากันนะครับแล้วแต่สภาพนะครับใครมียินดีรับเช่านะครับส่งรูปมาดูได้นะครับที่ Line ID @guncm นะครับขอบคุณครับ